สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยได้กาบมะพร้าวแห้งมานะคะ ก็จะมาทำขนมเปียกปูนโบราณนะคะ และไม่เคยทำมาก่อนเลย ขนมสูตรเปียกปูนโบราณแบบนี้นะ เคยทำแต่เป็นใบเตยเนาะ วันนี้ก็เลยนำกาบมะพร้าวแห้งค่ะมาเผาก่อนนะคะ เผาเสร็จแล้วให้มันดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมมาแช่ใส่ในน้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เอามากรองเอาแต่น้ำสีดำๆนะคะ ส่วนผสมมันก็มีน้ำปูนใส แป้งมัน แป้งเท้า แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลนะคะ ส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วก็ตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เวลากวนขนมเปียกปูนค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมันก็จะไหม้ติดหม้อนะคะ พอเราใช้ไฟอ่อนแล้วกวนไปเรื่อยๆ จนแป้งมันเหนียวและใส เราเทสดูได้นะคะว่ามันสุกหรือยังเนาะ หลังจากนั้นเราก็รีบเอามาใส่ในถุง ถุงบีบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันต้องบีบตอนร้อนๆนะ ถ้าบีบตอนเย็นนี่เหนียวมาก บีบออกยากจริงๆนะคะ เคยมาแล้วค่ะ เพราะต้องใส่ถุงมือกันความร้อน แล้วกลีบดอกออกมาสวยค่ะ ทุกคนลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ รสชาติหวานกำลังดีค่ะ